สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็นานาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Namo Channel นะฮะ วันนี้เดี๋ยว เราจะออกไป ล่าชะโดกันนะครับ ชะโดตัวที่เราเห็นใน คลิปก่อนนะฮะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ว่า จังหวะนั้นเราถ่ายให้ดูไม่ทันนะครับ วันนี้เราได้ เหยื่อเด็ดมาแล้วนะฮะ นี่ครับเลือดสดนะฮะสั่งมา2ถุงนะครับ แถวบ้านหาซื้อค่อนข้างยากครับต้องสั่งร้านค้าเอามาให้นะฮะ ก็เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดชุด สำหรับไปล่าชะโดกันนะครับอันนี้เป็น ชุดปกติที่เราใช้ยิงนะฮะก็คือ PE 100 ปอนด์นะฮะกับตัวลูกดอก35 เซนนะฮะอันนี้ 4.5 มิลนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะฮะ นี่นะครับ PE 200นะฮะแล้วก็ ลูกดอก 4.5 มิลนะครับ45 เซนนะฮะ ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับเรามีแต่ ลูกดอกแบบ เงี้ยงตายแบบนี้นะฮะไม่มีเงี้ยงพับ แบบนะ <laughs> ท่านอื่นนะฮะก็ต้องลุ้นเอานะครับ เดี๋ยวก็จะติดตัวนี้ไปถ้าจังหวะมันไม่กระชากแรงมากก็เดี๋ยวคงจะได้ซ้ำแต่คงต้องซ้ำเองนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันดูนะฮะ ว่าจะเจอตัวไหมนะครับแล้วก็จะได้ยิงไหมนะฮะก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันที่หมายเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงหมายแล้วนะฮะ ปกติเราจะขึ้นซุ่มบนต้นไม้นะครับ แต่ว่าเรากลัวมันระแวงนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งอยู่ข้างล่างนี่แทนแล้วกันนะฮะ หลบอยู่ประมาณนี้น่าจะพอ ซุ่มได้อยู่นะฮะ นี่ไม่มีแดดเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะ มืดนิดนึง ไม่รู้เวลามันเข้าจะมองเห็นหรือเปล่านะเนี่ย เดี๋ยวมา ลุ้นมาติดตามรับชมไปด้วยกันแล้วกันนะครับ กีนั่งข้างล่างมองไม่ถนัดนะฮะ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ เดี๋ยวย้ายกลับขึ้นมา อยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะฮะ ปลาหมายนี้ก็ไม่เคย ล่อเหยื่อด้วยนะฮะไม่รู้ว่า ต้องใช้เวลาขนาดไหนถึงจะยอมมาฮะ ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะแต่ว่าตัวนะมีแน่นอนครับมีเสียง ดังอยู่ใกล้ๆนี่นะอุกอุกเลยนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่มันไม่ยอมลอยนะ เรียบร้อยครับ ลากอู้เลยฮะ โอ้โห อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โหลากสายอู้เลยนะครับ อุ้ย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  ขนาดตัวไม่ใหญ่นะฮะตัวนี้ เฮ้ย มันเป็น เงี้ยงตายด้วยนะครับไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้โห โอ้โห พันหญ้านะฮะ อุ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ ตัวยังอยู่นะครับ น่าจะต้องปล่อยให้มันเหนื่อย สักแป๊บหนึ่งครับโอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะไม่ยอมลอยขึ้นมาแล้วนะครับ ยังดิ้นอยู่ที่ปลายสายนะฮะ โอ้ เล่นเอาเหนื่อยเลยฮะ ตึงนิดนึง เกียงดึงเอ๊ะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะฮะ ยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวน่าจะต้อง ลงไปเอานะฮะ ดูท่าทาง น่าจะพันหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้น่าจะต้องมีเปียกนะฮะ ยังลากอยู่นะ โอ้ย เป็นปลาชะโดตัวแรกในชีวิตนะฮะ ไม่คิดว่า ยิงชะโดจะเหนื่อยขนาดนี้นะครับ โอ้ย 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 อึ๊บ อุ้ย มากครับ เอ้ย แทบร่วงครับ นี่นะฮะ โอ้ สายไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวแค่นี้นะฮะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โหเหนื่อย โอ้ย โหก็จะลือขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวเขากลับไปลุ้น น้ำหนักที่บ้านกันนะครับ โหยิง เพิ่งเคยยิงชะโดครั้งแรกนะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะเอาไม่อยู่โอ้ ยังดีมัน เข้ากลาง ตรงนี้นะฮะ จริงก็ถือว่า เบี่ยงจากแนวนะนึกว่าจะยิงเข้า กลางหลังนะฮะ เบี่ยงมาลงข้างล่างนี่200 ปอนด์ครับ เชื่อใจได้นะฮะ โอ้ ถือว่าสูตรนี้ ใช้ได้เลยนะครับโอ้ เหนื่อย ใช้ได้เลยนะครับสำหรับสูตร เลือด เนี่ยนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวใหญ่ที่เราเจอนะฮะ เดี๋ยวกลับไปลองดูกันนะครับว่า น้ำหนักเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวคงจะต้องมาดักใหม่นะฮะ โหมันวนซะหลายรอบนะครับ เกือบไม่ได้ยิงยังดีที่เรา ใจเย็นรอนะโหถ้ารีบตัดสินใจแต่ทีแรกเนี่ย ไม่ได้นะมันเลาะมาพื้น กำลัง มุดพื้นหา ที่มาของเลือดเลยนะฮะ ดีที่มันว่ายพักหนึ่งมันก็ตัดสินใจขึ้น จิบน้ำเลยได้ตัวเดี๋ยวกลับไปลุ้นน้ำหนักกันนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ฮะน่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ ประมาณ เกือบ2 โล 3นะฮะ ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับแต่ก็เป็นไซส์ที่กำลังเปรียวมากเลยนะฮะ โหเล่นเอาแย่มกันนะครับก็จะได้มานะตัวนี้ ก็คลิปนี้คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ